เดี๋ยวมีปอก
โอเคครับอู ATK นะครับ
เออนี่ที่มันใหญ่กว่าตรงนี้
งานวันนี้
ใช่
เปลี่ยนคลัตช์เฟียสต้าครับ
ว่างเยอะหนาที่พี่ไหม
อันนี้คลัตช์เก่า อันนี้คลัตช์ใหม่
ว่าแล้ว
ทำโดยช่างผู้ชำนาญการระดับสูงครับ โอเคครับ ยกเกียร์ครับ นี่ คันข้างหลังลูกปืนล้อแตกครับ นี่ลูกปืนล้อแตก ลูกปืนล้อแตกครับ เหล็กเสมอยางหุ้มเพลาขับด้วย อันนี้โช้ค อันนี้เปลี่ยนโช้คสี่ต้นครับ คันโน้นไล่ระบบไฟครับ ระบบไฟมีปัญหา ไฟเครื่องหาย สตาร์ทไม่ติดครับ คันโน้นยกเครื่องครับ คันนี้ยกเกียร์ โอเคครับ โอเค รู้เรื่อง